พี่น้องในพระคริสต์และก็เพื่อนมิตรสหายทุกท่านนะครับ ผม Visith Simseree วันนี้ มีความชื่นชมยินดีที่มาพบกับท่านทั้งหลายนะครับ วันนี้มหาวิทยาลัยพระธรรมคัมภีร์ของเราเสนอเสนอ หัวข้อว่า ข้อควรจำนะฮะ หัวข้อว่าข้อควรจำข้อควรจำนี้ได้มาจากไหนข้อควรจำนี้ได้มาจาก หนังสือโรงเรียนวันสบาโต นะครับ หนังสือโรงเรียนวันสบาโตเนี่ยคือ เป็น ฉบับงวดหนึ่ง คือ งวดหนึ่งเนี่ยเรามีสามเดือนด้วยกันแล้ว แต่ละสามเดือนเนี่ยเราก็มีหัวข้อ ที่จะมา ให้เราศึกษาแล้วก็หัวข้อใหญ่แล้วทีนี้ งวดนี้เนี่ย เรามี หัวข้อใหญ่นะฮะหัวข้อใหญ่ที่ที่เรียกว่าการผูกมิตรเพื่อพระเจ้านะครับเล่มเล่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ เล่มนี้เนี่ย เราแบ่งเป็นสิบสามสัปดาห์ด้วยกัน แล้วแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราก็มีข้อควรจำสำหรับ บท บทหนึ่งนะฮะ สำหรับงวดนี้สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเรา มาถึงบทที่สิบเอ็ดนะครับบทที่สิบเอ็ดนี้มีหัวข้อว่าการแบ่งปันเรื่องของพระเยซูนะครับ นี่เป็นบทที่สิบเอ็ดแล้วก็ข้อควรจำก็ได้มาจากบทนี้นะครับ เราจะมีข้อควรจำเนี่ยเปลี่ยนไปทุกสัปดาห์เพราะว่าทุกสัปดาห์ก็มีหัวข้อแต่ละบทแต่ละบทนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ได้บอกว่าเป็นข้อควรจำแสดงว่า เป็นข้อที่สำคัญมากใช่ไหมครับเพราะว่า ต้องการให้เราจำใช่ไหมครับทีนี้ คือผมจะ แบ่งปัน อยากจะถามอยากจะบอกด้วยอยากจะบอกว่า โลกของเราเนี่ยมีมนุษย์ เยอะแยะมากมายแต่ละสมัยแต่ละ สมัยเนี่ยก็มีมนุษย์เยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ ตั้งแต่มีมนุษย์จนถึง วันนี้ ถ้าไปถามนะมีใครที่อยากจะตายไหมไม่มีใครอยากจะตายตั้งแต่เด็กเล็กตั้งแต่ผู้ใหญ่ตั้งแต่ผู้ที่สูงอายุตั้งแต่ผู้ที่อ่อนอายุผู้ที่ เรียกว่าผู้ที่ เป็น เป็นใครก็แล้วแต่ก็เรียกว่าไม่มีใครสักคนหนึ่งอยากจะตายจริงไหมครับทุกครั้งเนี่ยพอถึง วันตายพอถึงงานศพเนี่ยก็ต้องมีการร้องห่มร้องไห้เสียดายกัน คือก็เป็นลักษณะก็เป็นอย่างนั้นมาทุกๆสมัยทุกๆชั่วคนนะครับแล้วทีนี้ อันนี้เนี่ยคือเป็น เป็นกฎเกณฑ์คือเหมือนกับเป็นกฎเกณฑ์ที่ว่า มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นก็ต้องตายนะฮะ แล้วทีนี้เมื่อเรา ทุกคนก็พยายาม พยายามที่จะ ยืดอายุอย่างน้อยเนี่ย ยืดอายุต่ออายุให้ ให้ความตายนั้น ได้รับการต่ออายุไปห้าปีสิบปีก็ก็นับว่าดีมากใช่ไหมครับเราจะเห็นได้ว่าทุกคนก็มี ความตื่นเต้นมี ในเรื่อง ภาคบำบัดสุขภาพในเรื่องอาหารการกินให้สุขภาพนั้นได้แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้น วิธีต่างๆใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่ใครๆก็สนใจอยากจะต่ออายุนะครับ ทีนี้ แต่ถึงแม้จะต่ออายุห้าปีสิบปีผลสุดท้ายก็ต้องตายจริงไหมครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยมีข่าวดีนะครับข่าวดีก็คือว่า มีทางหนึ่งมีวิธีหนึ่ง ที่จะ เกินกว่าต่ออายุหมายความว่าถ้าเราตายไปแล้วเนี่ย ตามกฎของความบาปเราตายไปแล้ว เราก็สามารถที่จะมีชีวิตขึ้นมาอีกมีชีวิตใหม่ด้วยชีวิตใหม่นี้จะเป็นชีวิตที่ ไม่มีการตายนะครับ อันนี้แหละครับผมเชื่อว่าผู้ที่ ไม่อยากจะตายทั้งหลายเนี่ย ก็ควรจะ ใส่ใจมาศึกษาดูนะครับ วันนี้ วันนี้ ข้อควรจำของเรานะครับเราจะพบได้ในหนังสือจอห์น ฉบับต้นบทที่ห้าข้อสิบสามนะครับ จอห์นฉบับต้นบทที่ห้าสิบห้าข้อสิบสามในนี้บอกว่า ข้อความเหล่านี้ ข้าพเจ้าเขียนถึงท่านทั้งหลายที่วางใจในพระนามของพระบุตรของพระเจ้าเพื่อให้ท่านรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์นะครับคือท่านยอห์นเป็นผู้เขียนท่านยอห์นนี้เป็นสาวกของพระเยซูนะครับแล้ว เป็นหนึ่งในสาวกของพระเยซู แล้วก็ท่านยอห์นเนี่ยก็ได้เขียน ในหนังสือสองเล่มพูดถึงว่าสองเล่มในพระธรรมคัมภีร์ใหม่นะครับ เขียนเล่มหนึ่งได้เขียน ได้ รวบรวมอยู่ในพระกิตติคุณนะครับแล้วอีกเล่มหนึ่งก็คือยอห์น จะเป็นจดหมายนะครับสามฉบับด้วยกัน แล้ว ท่านยอห์นรวมทั้งหนังสือสองเล่มนี้ท่านยอห์นบอกว่าเราเขียนให้ท่านทั้งหลายนะ ให้ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายนั้นคือใครท่านทั้งหลายผู้ที่ มีความเชื่อในพระนามของพระบุตรคือพระเยซูของพระเจ้านะครับ ผู้ที่มีความเชื่อว่า เขียนให้ผู้ที่มีความเชื่อทั้งหลายเหล่านี้ บอกให้รู้ ว่า ท่านมีความเชื่อนั้น ท่านก็ได้รับชีวิตนิรันดร์นะครับ อันนี้ซึ่ง ควรจะเป็นข่าวดีสำหรับทุกคนนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมได้ บอกแล้วบอกว่าเราทุกคนไม่อยากตายแต่ นี่เป็นคำตอบให้กับเรา คือเราจะไม่ตายอีกเราจะตายไปจากโลกนี้แล้ว พระเจ้าจะชุบชีวิตใหม่ให้ชีวิตใหม่กับเราเพื่อว่าเราจะอยู่ไป เป็นเรียกว่าตลอดไปตลอดไปคือชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าประทานให้กับเราแต่เรา จำเป็นที่จะต้องเชื่อเพราะว่าอันนี้เป็นความจริงนะฮะ ความจริงนั้น เราจะต้องเชื่อมันจะต้องเกิดขึ้นนะครับ แล้ว ความจริงนั้น เป็น เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ตายใช่ไหมครับ เป็นสิ่งที่แน่ชัดแล้วในนี้ท่านยอห์นได้เขียนนั้น ก็ หมายถึงว่าได้เขียนบอกผู้ที่มีความเชื่อให้เขา มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นให้เขารู้ว่า มีการรับรอง ว่าผู้ที่มีความเชื่อ ในพระนามของพระบุตร ก็จะ ได้รับชีวิตนิรันดร์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ควรจะเป็นข่าวดีให้กับทุกคนเพราะว่าทุกคนไม่อยากจะตายทุกคนอยากจะได้มีชีวิตนิรันดร์ตรงนี้แหละครับไม่มีที่อื่นที่ท่านจะ พบวิธีที่จะให้ชีวิตนิรันดร์มีอยู่ก็คือในพระธรรมคัมภีร์นะครับอขอเชิญชวนให้ท่านมาศึกษาแล้วก็จะได้มีความเชื่อแล้วความเชื่อนั้นก็จะ ให้ท่านได้รับชีวิตนิรันดร์ซึ่งเป็นชีวิตที่จะอยู่กับพระเจ้าตลอดไป เป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดเป็นชีวิตที่จะไม่มีการเจ็บป่วยไม่มีการร้องห่มร้องไห้เป็นชีวิตที่สุดๆยอดๆเป็นชีวิตที่ ให้กับทุกคนถ้าหากว่า ทุกคนมาเชื่อ ในทางของพระเจ้าขอบคุณครับสวัสดีครับ